English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X โหคุณผู้ชมค่ะที่นี่สบายจังเลยค่ะ แต่จะให้นั่งอยู่ในห้องเฉยๆก็ใครอยู่ เดี๋ยวนี้น่าโทรไปถามทางโรงแรมดีกว่าว่าที่นี่เขามีบริการอะไรบ้าง
Good morning, front desk. May I help you?
Oh, hi. What facilities does the hotel have?
Our facility include with swimming pool, sauna, gym, and restaurant.
Wow, great. Thank you very much. และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะนีน่ามีคำศัพท์ดีๆมาฝากด้วยคำแรก fitness fitness คำนี้แปลว่า สมรรถภาพทางร่างกาย อีกหนึ่งคำได้ยินบ่อยๆเลย gym gym คำนี้แปลว่า สถานที่สำหรับการออกกำลังกายค่ะ ถ้าไม่เคยล้มเหลวจะเอาอะไรเป็นประสบการณ์ให้ความรู้ วันนี้ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ